โอเคครับ วันนี้เราก็มีโดรนมาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น DJI Inspire หนึ่ง Pro นะครับ โดยเจ้าโดรนตัวนี้นะครับก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมสามารถนำไปใช้งานได้จริง สามารถใช้งานจริงจังหรือว่าใช้ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ด้วยขนาดที่แข็งแรงของเจ้าโดรนตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะบินสู้ลมได้สบายมากเลยครับ สามารถนำไปถ่ายได้อย่างสะดวกสบายมากเลยครับ ทางด้านหลังของตัวโดรนนะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถดึงออกมาชาร์จได้นะครับ แล้วก็สามารถควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลได้นะครับ ก็จะมีเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆแบบนี้มาให้นะครับ โดยหากเราต้องการที่จะใช้งานนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดที่รีโมท แล้วก็เปิดที่ตัวโดรนนะครับ จากนั้นก็เชื่อมต่อสายกับมือถือนะครับ จากนั้นก็เข้าแอป ดี เจ ไอ ได้เลยนะครับ เราสามารถดูเมนูต่างๆผ่านในแอปได้เลยนะครับ จะให้บินหรือว่าจะให้บินลงมากับที่เดิมอย่างนี้ก็สามารถเลือกเมนูในแอปได้นะครับ โดยรวมนะครับโดรนเครื่องนี้ก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆเลยครับสำหรับการเชื่อมต่อต่างๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้อย่างจริงจังแน่นอนครับผม ถ้าหากใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ